แจกไอเดียเมนูอาหารเช้าโปรตีนสูงนะคะ วันนี้จะทำเป็นแซนด์วิชกันค่ะทุกคน ง่ายมากๆนะคะ เราก็จะทอดไข่กันก่อนทุกคน อันนี้เราใช้ไข่เบอร์อะไรสักอย่างจำไม่ได้นะคะ ก็ใช้สามลูกนะคะ แล้วก็จะตีให้มันแบบว่าเออเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย ตีให้มันเข้ากันก่อนนะทุกคน แล้วเราก็ใส่พริกไทยดำแล้วก็ใส่กระทะนะคะ เจียวมันเหมือนไข่เจียว จะเรียกว่าอะไรอะไข่ม้วนก็ไม่ใช่ เพราะก็ไม่ได้ม้วน เพราะว่าทำเป็นรูปสามเหลี่ยมอะประมาณนี้ละกัน แล้วเราก็จะมาปิ้งขนมปังนะคะทุกคน แล้วก็จะใช้นี่เลยน้ำพริกแซลมอนนะคะ เป็นสูตรคลีนคีโตทานได้นะ แล้วก็เป็นสูตรไม่มีน้ำตาลนะคะ แล้วหนึ่งกระปุกเนี่ยยี่สิบเก้ากรัมโปรตีนจุกๆ
ก็
แล้วก็จะปาดไปแบบนี้เลยนะคะ ที่ขนมปังของเราก็จะประกอบร่างอีกด้านนึงเนี่ยจะทำเป็นอะโวคาโดนะคะ
แล้ว
แล้วก็จะบดแล้วก็บี้ให้ทั่วขนมปังแบบนี้เลย แล้วก็โปะลงไปเลยค่ะแล้วก็จบนะคะ นี่เรียบร้อย เซไปลองทำกันได้ทุกคน วันนี้ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย